งั้นขอย้อนไปตั้งแต่นี่เลยตอนอยู่ในท้องเป็นไงบ้างครับ
ก็มืดมาก มืดมากแล้วผมอยู่ในน้ำอะไรก็ไม่รู้ ผมจำได้ว่าร่างกายผมไม่ค่อยเต็มที่อย่างนั้นหรือเปล่า
โอเค ไม่ ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบได้ขนาดนั้น
ก่อนหน้านั้นเก้าเดือนผมอยู่กับพ่อผม
ครับ
โอเคโอเคคุณอยากรู้วิธีการที่ผมมาจากพ่อไปสู่แม่ไหมผมตอบได้ทุกเรื่องพอคุณถามมาเลย
โอเค โอเค สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับรายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกและก็มีสาระนะครับและแน่นอนว่าวิธีการเรียนรู้ด้านการเงินที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคือเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จแล้วครับผู้ชายคนนี้นะต้องบอกว่าประวัติเขายอดเยี่ยมมากผมรู้จักเขามานานตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็กๆอยู่เลยนะเก่งมากๆเป็นพิธีกรแถวหน้าของประเทศไทยมีบริษัทเป็นของตัวเองทำกิจการมากมายอีกหลายอย่างนะครับเก่งทั้งออฟไลน์และทุกวันนี้ก็มาโด่งดังมากในโลกของออนไลน์นะครับวันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้สัมภาษณ์สวัสดีน้าเน็กครับ
สวัสดีครับพอสวัสดีเมื่อกี้ผมนั่งฟังที่คุณเกริ่นถึงผมอยู่ผมคิดในใจนั่นกูเหรอวะ
สวัสดีครับโอ้โห <laughs> ใช่เลยพี่
ดูได้รับการสรรเสริญเยินยอมาก
ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้สัมภาษณ์น้าเนาะมีอะไรถามน้าไม่ได้บ้างไหม
ถามได้ทุกเรื่อง
งั้นขอ
ผมตอบได้ทุกเรื่อง
โอ้ขอบคุณมากครับงั้นขอย้อนไปตั้งแต่นี่เลยตอนอยู่ในท้องเป็นไงบ้างครับ
ก็มืดมาก มืดมากแล้วผมอยู่ในน้ำอะไรก็ไม่รู้ผมจำได้ว่าร่างกายผมไม่ค่อยเต็มที่อย่างนั้นหรือเปล่า
โอเค ไม่ ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบได้ขนาดนั้น
ก่อนหน้านั้นเก้าเดือนผมอยู่กับพ่อผม
ครับ
โอเคโอเคคุณอยากรู้วิธีการที่ผมมาจากพ่อไปสู่แม่ไหมผมตอบได้ทุกเรื่องพอคุณถามมาเลยผมตอบคุณได้ทุกเรื่อง
โอเค โอเค ผม ผมขอโทษผมผิดเองครับเอง
ฮะ ซึ่งตอนที่ผมอยู่กับพ่อผมเนี่ยไม่เอานะไม่เอานะ
พอแล้ว พอแล้ว โอเคน้าเกิดมาถือว่าเป็นครอบครัวประมาณไหนครับ
ผมโชคดีที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะดีมากร่ำรวยมากเราเป็นเจ้าของกิจการปศุสัตว์ที่เชียงใหม่เรามีฟาร์มไก่ซึ่งเรามีไก่ประมาณเกือบ
จริงเหรอ
ห้าแสน ตัวเราได้ไข่วันละ สามแสน ฟองนิดๆเราขายไข่ได้ฟองละบาทเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วคุณว่าเรารวยไหมล่ะแต่ไม่มีอะไรได้มาง่ายแม่ผมไม่เคยกลับบ้านตอนกลางวันเลยไม่เคยเห็นบ้านตัวเองตอนกลางวันเลยยาวนานติดต่อกันสามปีเต็มพ่อผมก็แต่งตัวเป็นเจ้าของฟาร์มเลยใส่รองเท้าบูทแหลมๆนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเขาเนี่ยองศาเฉียงเป็นรูปรองเท้าบูทเลยตัวดำเกรียมแดดเหนื่อยเครียดแล้วก็ทุกคนเหมือนต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือกิจการที่บ้านพี่ชายผมเนี่ยใส่ชุดลูกเสือตอนอายุสิบห้าเนี่ยถือกระเป๋าเงินประมาณห้าล้านเหน็บปืนเพื่อเอาเงินไปเข้าแบงค์ให้พ่อผมทำกับข้าวดูแลผมเหมือนเป็นพ่อบ้านผมเหมือนเป็น
อืม
butler ประจำบ้านตั้งแต่อายุสิบสอง
อ่า โอ้
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะความรวย
อืม
กับความสบายมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า ถามว่าฐานะเป็นยังไงเฮ้ยผมบอกเลยว่าร่ำรวยชิบหายแต่ถามว่าสุขสบายคุณหนูไหมตรงกันข้ามเลยคนในโรงเรียนที่ฐานะปานกลางถึงฐานะแย่ผมว่าเด็กทุกคนดูมีความสุขกับผมเยอะมาก
อืม อืม ตอนนั้นเด็กๆนะเป็นเด็กเรียนเก่งไหม
ผมเรียนดีครับเพราะว่าคุณพ่อค่อนข้างดุมากและเส้นทางของผมเนี่ยจากโรงเรียนถึงบ้านก็ไม่เคยวอกแวกไปไหนเลยมีรถมารับมาส่งฟังดูข้อดีก็ดูเป็นลูกคนหนูดีแต่ข้อเสียคือคุณออกนอกเส้นทางไม่ได้อยากได้อะไรก็เขียนโน้ตแปะตู้เย็นคุณจะได้ตามนั้นแต่คุณไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว
ครับ อื
ผมมีของที่เด็กทุกคนควรจะมีในวัยเด็กแต่ผมไม่เคยไปเดินห้างเลย
อืม
ไม่เคยไปเดินห้าง
ครับ
ไม่เคยใช้ชีวิตวัยรุ่น ไม่เคยได้ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เล่นกีตาร์จีบหญิงในแบบเด็กวัยรุ่นที่ควรจะทำ
ตอนเด็กถือว่าเป็นคนเรียนเก่งใช่ไหมครับแล้วน้าไปเรียนต่อด้านไหนครับ
ครับ มันต้องเล่าอย่างนี้ฮะ ในบรรยากาศของการทำงานอย่างหนักมากตั้งแต่ยังเล็ก และมีพ่อที่บ้างานและพ่อเผด็จการมากสำหรับครอบครัวเนี่ยพ่อบอกเลยว่าถ้าชีวิตผมยังไม่ถึง ยี่สิบ ชีวิตผมเป็นของเขา หลังจาก ยี่สิบ แล้วผมอยากจะทำอะไรก็ได้ แต่ก่อน
อืม
ยี่สิบ ทำทุกอย่างที่เขาสั่ง มันก็เป็นตามนั้น แล้วผมก็เติบโตมาโดยที่ก็นับถอยหลังเรื่อยๆว่า รอที่ตัวเองจะทำอะไรก็ได้อย่างที่ตัวเองอยากทำในวันนั้นผมคิดเลยหนึ่งผมไม่ทำฟาร์มไก่แน่ๆ แล้วก็ผมก็อยากจะทำในสิ่งที่ผมรักอยู่กับสิ่งที่ผมชอบ และพอเลี้ยงตัวได้ก็พอ เพราะในวัยเด็กเห็นแบบนี้แล้วเชื่อเองว่าการที่เรามีกิจการใหญ่โตร่ำรวยมันมาซึ่งความเหนื่อยยาก
ภาระ
แต่ในขณะที่เห็นครอบครัวคนทั่วๆไปเขาดูมีความสุข ผมบอกว่านี่แหละคือชีวิตผมต้องการคือเอาแค่นี้พอ ผมก็เลยไม่ได้วางแผนเกี่ยวกับการเรียนไว้เลย จนพอผมจบม หก ปั๊บกระแสเกี่ยวกับพวกนิเทศ พวกสื่อสารมวลชน
อืม
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นงานที่สนุก ผมก็เลยตัดสินใจเรียนสื่อสารมวลชน
ครับผม
นั่นแหละฮะ ซึ่งโดนด่าชิบหายเลย
เวลาโดนใครที่พ่อแม่เอา
พ่อด่าเพราะมันไม่ใช่สายที่
อืม
มันเกี่ยวอะไรกับที่บ้านเลยแต่ไม่เป็นไรผมมีความรู้สึกว่าเรื่องการเรียนเขาก็ยังตามใจผม
อืม ครับ ครับอาชีพแรกของน้าคืออะไรครับ
ผมเล่าต่อนิดนึงฮะจากเมื่อกี้คือพอหลังจากที่ผมอายุ
ครับ
ยี่สิบ พี่ผมโตกว่าผมประมาณปี สอง ปี ก็เลยเกิดการพูดคุยกันในครอบครัว ผมก็กับพี่ชายก็ตัดสินใจว่าเราไม่ทำหรอกเราไม่อยากทำพ่อก็ผมตกใจกับแกมาก พอเราแค่บอกว่าไม่คำเดียวเขาบอกโอเคงั้นเลิกขายกิจการสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาขายกิจการอยู่ประมาณเกือบปีกว่าเขาสองคนก็มีเงินก้อนหนึ่งกลับไปอยู่เมืองนอก แล้วก็ให้เงินผมคนละก้อนไปเลย อยากไปไหนก็ไปอ่ะงงงงนะงงนะคือเข้าใจไหม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะพี่พี่อะ
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดน่ะได้เงินมาอยู่ก้อนหนึ่งแล้วไปไหนก็ได้อ่ะงงชิบหาย
กำลัง ก้อนนั้นใหญ่เล็กแค่ไหนประมาณ
อ่าแปดหลักครับ
จริงดิพี่
แปดหลัก
เด็กอายุยี่สิบเอ็ดมีแปดหลัก
แปดหลักแปดหลัก สิ่งแรกที่พี่ชายผมทำคืออะไรไหมไปจันทบุรีเลย
ไปทำไม
ไปสมัครเข้าทีมรถวิบากเพราะดูช่องเจ็ดตลอด
<laughs> อ๋ออ๋อไอ้ที่มัน
ช่องเจ็ดมันมีรถวิบากสมัยนั้นเป็นความบันเทิงเดียวคือทุกวันนักขัตฤกษ์จะมีแข่งมอเตอร์ไซค์วิบาก
ตะดุง <laughs>
พี่ผมไปเลยเอาเงินเนี่ยแหละซื้อมอเตอร์ไซค์วิบากนู่นนี่อะไรไม่รู้ไปเลยตลกมากตลกมากผมก็วนๆเวียนๆอยู่ในเชียงใหม่อยู่แป๊บหนึ่งทำอะไรดีวะผมก็มานั่งคิดเอาเราไว้ชีวิตแม่งเป็นของกูละอ่าเอาไว้กูชอบอะไรตายหาไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรอ่ะก็เลยอ่ะกูชอบรถ
อืม
ชอบอะไรก็ได้เกี่ยวกับรถไม่รู้จะทำอะไรจริงๆผมไปสมัครงานล้างรถ
ล้างอาชีพรถเนี่ยนะ
ล้างอัดฉีดรถในปั๊มที่ฟาร์มเราซื้อน้ำมันเขาก็รู้จักอยู่ปั๊มเดียว
อืม
ก็ไปสมัครอยู่ปั๊มเนี่ย
ตามนี้งงไหม
งง ลูกเฮียมาทำไม
<laughs>
ลูกเฮียมาทำไม
อืม
เดือนละพันห้าผมขับรถเก๋งมาทำงานนะ เออผมขับรถเก๋งไปทำงานนะ
<laughs> พี่ได้เดือนละพันห้า
ใช่เดือนละพันห้าผมมีความสุขกับงานนี้มากเลยพอผมมีความสุขมากผมจำมันได้ดีเลย
เพราะว่า
ผมเลือกงานจากสิ่งที่ผมชอบจริงๆอ่ะโดยไม่ได้สนว่ามันให้รายได้เท่าไหร่แล้วผมก็คิดเสมอเลยว่าผมจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงปกติชั่วโมงหนึ่งเราล้างได้แค่สามคัน
อืม อืม
ผมคิดเลยมันจะห้าคันได้ยังไงสิบคันได้ยังไงเพราะว่าผมแค่มีความรู้สึกว่าผมรักมันมากแล้วผมอยากทำให้มันดี
อืม นี่พี่คิดอย่างกับเป็นเจ้าของเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเราในท้ายที่สุดก็คือว่าทำในสิ่งที่รักเถอะครับมันจะดีมากบางทีผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเสียของชีวิตผมหรือเปล่านะที่ถูกเลี้ยงมันในครอบครัวปิดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าจิตใจเรามันจะปราศจากทัศนคติใดๆคุณจะไม่มองว่างานล้างรถต่ำต้อย
อืม
เพราะเวลาคุณมองอะไรคุณจะมองไปที่งานเนื้องานจริงๆมันไม่รู้มันเป็นคิดซ้อนคิดหรือเปล่าแต่เมื่อคุณตัดอคติในใจออกอะแล้วมองไปที่เนื้องานจริงๆอะคุณจะพบว่าในทุกงานมันมีแง่งาม
อืม อืมอืม อืม
คุณเป็นเด็กอายุยี่สิบถ้าเกิดคุณมีเวลาสักครึ่งปีที่ได้ขับรถทุกชนิดทุกยี่ห้อของคนทั้งจังหวัดคุณไม่แลกกับประสบการณ์นี้เหรอ
ประเมินค่าไม่ได้นะนะครับอืม
บางทีมันพลาดไม่ได้ผมมีความรู้สึกว่างานล้างรถมีค่ามากสิ่งที่ผมเล่าเนี่ยผมไม่ได้อวดอ้างว่าผมเจ๋งว่าผมดีเลยนะแต่ผมวิงวอนให้เด็กรุ่นใหม่อาชีพของคุณการงานของคุณเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
mindset ต่อการทำงานของคุณเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่สักแต่ว่าทำเข้าใจหัวใจมันจริงๆคุณจะพบว่าทุกงานนั้นมีคุณค่าและใครก็ตามที่คิดแบบนี้ได้ผมรับประกันเลยว่าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จ
อืม แล้วเรามาเจอกันได้ไงที่แกรมมี่อะพี่
ผมไปสมัครงานแกรมมี่ตอนปีสามหกวันนั้นเนี่ยผมจำได้แม่งไม่มีใครอยู่ออฟฟิศเลยเพราะทุกคนไปงานสิบปีแกรมมี่กันหมด
เออแล้วทำไมพี่ไม่ไปกับเขาอ่ะ
ผมไปสมัครงานผมไม่รู้
อ๋อ อ๋อโอเค
ผมไปสมัครงานหน้าที่ของผมผมทำหน้าที่โปรโมทศิลปินอยู่ในทีมโปรโมทศิลปินอัลบั้มคุณผมก็ทำ
ครับ จริงเหรอ
ผมเป็นคนนั่งเลือกรูปคุณ
ตอนนั้นนะดังแล้วไม่ใช่เหรอนะแบบไปมีรายการอะไรยังเหรอ
ยัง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 ผมยังทำผมยังทำงานอยู่
ผมมีหน้าเราไม่ค่อยดัง
ไอ้เหี้ย แต่ผมไม่ได้โปรโมเตอร์แต่คุณต้องไปโทษโปรโมเตอร์แต่ผมก็อยู่ในวงวานนั้น
ไม่ใช่ ไม่หรอก ผมเราก็ไม่ดีเองขอโทษขอโทษ
อ่ะไม่ใช่ประเด็นเสร็จปั๊บจนแกรมมี่เป็นมหาชนผมก็ยังทำงานเบื้องหลังอยู่แล้วผมก็เริ่มมีงานเบื้องหน้าจากเกมฮอตเพลงฮิตจากนั้นก็ผมก็ได้โอกาสในการไปเป็นดีเจที่สามแยกปากหวานเราเจอกันแถวๆนั้นคุณก็เป็นดีเจด้วยแล้วคุณก็ทำเพลงด้วย
ครับ ครับ อะไรที่ทำให้นาได้ออกมาเบื้องหน้าแจ้งเกิดในเบื้องหน้าไอ้ตัวนี้แบบที่น้าว่าเป็นงูนั่นปะ
ก็คือว่าในวันที่ผมเป็นโปรดิวเซอร์รายการที่ชื่อว่าเกมฮอตเพลงฮิตตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คุณยาย่าหญิงเขาออกอัลบั้มชุดแรกตอนนั้นยังเด็กๆอยู่เลยแล้วก็คอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ก็คือเหมือนเป็นภารตะ
อืม
dance มิวสิกวิดีโอก็จะมีมีช้างมีแขกแขก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาในรายการเราเราก็เลย decoration เพราะมันรายการสดในช่องเจ็ดนะฮะ decoration สตูดิโอให้เหมือนเป็นภารตะแขกๆมีปูพรม
อืม อืม
มีแขกเป่างูแล้วก็ไปซื้อไอ้ตุ๊กตางูจากตลาดห้วยขวางเนี่ยผูกเอ็นที่ปี่อะไรเงี้ยแล้วก็แขกก็เป่างูก็ดึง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 ไปจบรายการแล้วเนี่ยพิธีกรก็คือพี่ไก่สมพลก็มอบไอ้ตุ๊กตางูเนี่ยให้ยาย่าหญิงกลับบ้านปรากฏว่าเมื่อเสร็จงานปั๊บเนี่ยในสตูดิโอมันก็จะมีเนี่ยขวดน้ำข้าวของใช่ไหมทุกคนก็เก็บขยะไปเก็บของไป
อืม
อย่างเดียวที่แม่งอยู่ที่โซฟาในห้องคือไอ้ตุ๊กตางูนี้
อืม
เขาไม่เอาด้วยความเป็นเจ้าของไอเดียเสียใจชิบหาย
เขาลืมว่าแบบอาจจะแบบมัน
โถคุณทิชชู่สักแผ่นยังไม่เหลือเลยขวดน้ำไม่มีเลยโล่งหรือไอ้ตุ๊กตางูเนี่ยแม่งถ้ามีไฟส่องลงมาเนี่ยแม่งจะโดดเด่นมากแล้วเห็น
<laughs> เออ เออ
น้ำตาเล็กๆของมัน
<laughs>
คือไอ้ที่ภาพที่ผมเห็นเนี่ยมึงถูกทิ้งชัดๆน่ะ
อืมอืมอืม
ผมก็เลยคิดในใจว่าอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวเราต้องโยนเข้า
อืมอืม
เอ็ม วี น้องหญิงเหมือนเดิมแล้วล่ะ ใช่ไหมต้องมีคิวโยนเข้า
<laughs>
เอ็ม วี อยู่แล้วเพราะดูในคิวก็คืออ่ามิวสิกวิดีโออาทิตย์หน้าเปิดอีกทีหนึ่ง
เออเออ อืม ครับผม อ่าอ่า
เอาไอ้มุกเนี่ยเข้า เอ็ม วี ดีกว่าคือให้ไอ้งูเนี่ยเหมือนมาพูดเหมือนมันมีชีวิตขึ้นมา
อ่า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 
แล้วก็บ่นรันทดเสียใจว่าถูกทิ้งอะไรเงี้ยเพื่อเข้า
เอออืม
เอ็ม วี ผมก็เลยคิดในใจว่าเอออ่ะเดี๋ยวมีเนี่ยเด็กในกองเด็กฝึกงานสักคนละกันไปเชิดไอ้ตุ๊กตางูนี้หน่อยแล้วก็บ่นว่าเนี่ยถูกทิ้ง
อืม อ่า อ่า
ร้องไห้กระซิกกระซิกหน่อยแม่งไม่มีใครยอมทำเลยอะจนอีกห้านาทีเนี่ยผมก็นั่งอยู่ในห้อง โอ บี อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพอเข้ารายการเนี่ยคิวงูต้องมาแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
เอ็ม วี ไอหญิงเปิดเป็นเพลงแรกมีใครไปเชิดงูยังไม่มีไม่มีจนไตเติ้ลมาแล้วคุณผมแม่งวิ่งออกไปเลยชิบหายแล้วมา
อืม อืม รายการสดด้วย
ปิดเออปิดไวเลสเลยผมบอกเลยเดี๋ยวจบรายการต้องมีบางคนเดือดร้อนกับเรื่องนี้ผมก็ด่าแล้วผมก็เสียบไอ้งูเนี่ยไปเข้าไตเติ้ลมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ
<laughs> อืม อยู่แต่
มาพอผมแม่งเข้าอย่างนี้เลยอ่ะ เข้าอย่างนี้เลย
<laughs> เออ
ผมก็อยู่อย่างเงี้ยผมก็ด้วยความอารมณ์ค้างผมก็ด่าชิบหาย
โอ้ เออ
ผมก็ด่าทุกอย่างอ่ะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยทำไมรีบเข้ารายการเหลือเกินเนี่ยแล้วเด็กนักเรียนเนี่ยมาดูเนี่ยเลิกคุยได้ไหมเดี๋ยวก็ฉกให้หน้าเป็นรูเลยอะไรเงี้ยก็ด่าคนแม่งชอบเฉยเลยอ่ะคนก็แบบไอ้งูนี่แม่งคือตัวอะไรวะ
เออ เออ เออ
ทำไมแม่งก้าวร้าวขนาดนี้
อืม
แล้วพอด้วยความที่มันเป็นแมสคอตมันเหมือนได้รับการให้อภัยอ่ะก็มีจดหมายเข้ามาเยอะมากเลยสัปดาห์หน้าผมก็ต้องมาเล่นเป็นไอ้งูนี่อีกผมก็เป็นงูเป็นงูเป็นงูซะจนพี่ไก่สมพลก็บอกว่าเฮ้ยไปทำเทปดีเจสิอ่าคุณจำขั้นตอนนี้ได้ใช่ไหม
อ่าอ่า อืม อืม ครับอืม
ทำเทปดีเจใครก็ตามก่อนจะเป็นดีเจในสมัยนั้นคุณจะต้องไปจัดรายการเป็น demo ก่อนแล้วเทปเนี่ยให้ผู้ใหญ่ตรวจคุณก็ทำใช่ไหม
อืม ใช่ครับอืม
อ่าผมไปทำเทปดีเจปรากฏว่าเป็นดีเจเปิดเพลงที่หมาไม่แดกเลย
<laughs>
แต่ผู้ใหญ่เห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคุยตลกพูดคุยสนุกสนานอะไรเงี้ยก็เลยเอาผมไป
อืม
match กับโจ้อัครพลกับดีเจโป้งณัฐพงษ์สมัครเสวีฟอร์มทีมเป็นรายการที่ชื่อว่าสามแยกปากหวานแล้วสามแยกปากหวานมันดังมากมันดังซะจนแบบว่ามีรายการทีวีมาสัมภาษณ์
อืม
Twilight Show เขาเรียกพวกผมไปสัมภาษณ์สามคน
อ่า
แล้วทีนี้เนี่ยเจาะใจเนี่ยเขาก็เห็นผมจาก Twilight Show ก็เรียกผมไปสัมภาษณ์เดี่ยวสมัยนั้นเวลาแจ้งเกิดในวงการเนี่ยรายการทอล์กโชว์เป็นอีกแหล่งแจ้งเกิดอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่แจ้งเกิดจากรายการเจาะใจจังหวะก็มีรายการชื่อเกมวัดดวงเกิดขึ้นมาผมก็ได้ออกสู่เบื้องหน้านับแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม มันเป็นความตั้งใจของน้าอยู่แล้วไหมว่าแบบเฮ้ยฉันวันหนึ่งจะออกสู่เบื้องหน้า
สิ่งที่ผมสรุปได้ในวันนี้ในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีของตัวเองแล้วมองย้อนไปทุกความสำเร็จและความล้มเหลวของผมตั้งใจฟังนะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณผมมองว่าโอกาสเนี่ยเป็นอย่างเดียวที่เราควบคุมไม่ได้เลยนั่นหมายความว่ามันจะมาแบบที่เราไม่รู้ตัว ถามว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมันมาแล้วจะทำยังไง ระหว่างที่รอโอกาสให้เตรียมสิ่งที่เรียกว่าความพร้อมไว้ก่อน นี่คือสิ่งที่พ่อผมสอนเลย โอกาสเหมือนน้ำที่สาดมาจากทุกทิศทางโดยที่เราไม่รู้ตัว นั่นหมายความว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อม โดยการเตรียมถังเอาไว้ก่อน เราไม่รู้ว่าจะมีน้ำสาดมาเมื่อไหร่
อืม อืม
วันดีคืนดีมันสาดตุ้มมาอย่างน้อยเรามีถังใส่ ผมก็เลยเตรียมความพร้อมเพื่อรอโอกาสเสมอ
อืม
ตั้งใจทำงานเต็มที่ศึกษาอะไรใหม่ๆ
อืม
เพื่อวันหนึ่งถ้ามีโอกาสดีๆหล่นตุ๊บมา ผมจะได้คว้ามันได้ ถามว่าถ้าเกิดผมไม่มีความพร้อมมาพอ วันดีคืนดีมีโอกาสหยิบยื่นมาให้เป็นพิธีกรอ่ะ
อืมมีน้ำมาไม่มีถัง
ใช่ผมทำไม่ได้อ่ะ
อืม
ผมก็ไปเออเออแล้วก็สูญเสียโอกาสนั้นไปอ่ะโอกาสเป็นเรื่องควบคุมไม่ได้
อืม ครับ
แต่ความพร้อมเตรียมตัวได้
อืม น้าว่าอะไรคือกุญแจทำให้น้าสำเร็จทั้งสื่อดั้งเดิมและสื่อออนไลน์เพราะว่าบางคนทำสื่อดั้งเดิมได้ดีนะแต่พอมาสื่อออนไลน์ไม่เกิดเหมือนกันนะครับ
ฮะ